ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับราชันชุดขาวเก็บสามแต้มในเบอร์นาบิวได้อย่างสำเร็จแล้วก็เป็นการชนะในสกอร์ที่ค่อนข้างขาดลอยพอสมควรนะครับก็ถือว่าเป็นไปตามคาดการณ์กันไว้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้เรายังคงอยู่ในเกาะสเปนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวใครที่อยากจะติดตามเกาะอังกฤษเนี่ยเข้าไปติดตามในชมรมกันได้นะครับเพราะว่าผลงานของเมื่อวานครับที่ได้อัปเดตไว้ให้ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเห็นกันแล้วว่าเป็นยังไงใครอยากรู้คำตอบไปติดตามในชมรมแล้วกันนะครับส่วนทางหน้าคลิปวันนี้ครับก็จะพาทุกคนไปดูเกมคู่ระหว่างทางของเรอัล โซเซียดาดที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนนักบุญทุ่มอย่างบาร์เซโลนาครับซึ่งเกมคู่นี้นะครับผมได้เช็คในเรื่องแบกน้ำหนักมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับณขณะนี้นะครับก็เข้าสู่เกือบจะห้าโมงเย็นแล้วนะครับ เรื่องน้ำหนักเนี่ยบาร์ซ่านะครับค่อนข้างที่จะลดลงเรื่อยๆนะครับด้วยเลือกตัวผู้เล่นของพวกเขาครับในเรื่องเกมรับที่มีการปัญหาบาดเจ็บนะครับมันก็เลยส่งผลในเรื่องแบกน้ำหนักวันนี้ดูแล้วอาจจะเป็นงานยากนิดนึงนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับเกมคู่นี้ถ้าเราไปย้อนดูสถิติในช่วงหลังที่ผ่านมาที่เจอกันเนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วบาร์ซ่าจะเป็นฝ่ายที่เอาชัยชนะกลับมาได้นะครับแต่ก็อาจจะยากนิดนึงครับด้วยวันนี้ตัวผู้เล่นนะครับในเรื่องเกมรับมีปัญหานะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับแผนเกมรุกของบาร์ซ่าก็ยังเป็นจุดเด่นอยู่ครับโดยเฉพาะสามแนวรุกครับไม่ว่าจะเป็นรามินยามาลเลวันดอฟสกี้ราฟินยาช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างพีคพอสมควรและมีตัวบัญชาเกมคอยทำเกมอย่างดานิเอลโอโมรวมไปถึงทางของเปดี้ด้วยผมมองว่าเกมรุกบาร์ซ่าเนี่ยมีประสิทธิภาพมันก็จะส่งผลในเรื่องเกมรับพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าเกมรับนะครับจะขาดตัวหลักไปก็จริงดูแล้วเกมนี้อาจจะยากนิดนึงแต่ยังมั่นใจว่าบาร์ซ่าวันนี้จะบุกไปเก็บสามแต้มในบ้านของเรอัล โซเซียดาดได้อย่างสำเร็จครับก็เดี๋ยวเพิ่มเติมยังไงครับวันนี้รอติดตามในชมรม